เข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิก็คือตรงนี้เนี่ยจะดีต่อ เอ่อ เอ่อ ทั้ง ขว้า นะเราบอกว่าเราเปิดขว้าไทเก๊กเราบอกว่าเปิดขว้าอันนี้เราจะช่วย ช่วยทำให้เรารู้ว่าเปิดขว้าคือยังไง อย่างอันนี้ก็จะเป็นเข่าอย่างนี้ยืนตรงๆก่อน แล้วก็ค่อยๆลงมา ให้เข่าพยายามติดพื้นติดดิน ถ้าติดไม่ไม่ถึงก็ไม่เป็นไร ก็พยายามให้ติด อันนี้เนี่ยจะทำให้เข่าทำให้สะโพกทำให้ควานเนี่ยเปิดไปหมดนะ แต่ก็ที่สำคัญตรงนี้ยังมีเคล็ดลับอยู่ตรงนี้ อันนี้หนึ่งนะฮะ ถ้าอันนี้ท่าย่อที่หนึ่งท่าย่อที่สองคืออย่างนี้ เวลาเข่าหุบขึ้นมาไหล่จะยก ไหล่จะยก เวลาเข่าเปิดวางลงไหล่จะลง ท่าอย่างนี้ก็คืออย่างนี้เดี๋ยวดู อันนี้จบ ต่อมาครับ